สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าก่อนนอนครับ
ค่ะ ค่ำคืนนี้เราจะพาทุกคนเดินทางย้อนเวลา กลับไปสู่ประวัติศาสตร์อันผันผวนของประเทศเพื่อนบ้านของเรา นั่นคือกัมพูชา ผ่านเรื่องราวชีวิตของผู้ชายคนหนึ่ง ที่อยู่เบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่สุดของประเทศนี้ เขาคือ สมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรี ผู้เป็นตำนาน และยังคงมีบทบาทสำคัญของกัมพูชาค่ะ
คุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะรู้จักชื่อฮุนเซน ในฐานะผู้นำที่ครองอำนาจยาวนานที่สุดคนหนึ่งของโลกนะครับ แต่เบื้องหลังการดำรงตำแหน่งอันยาวนานนั้น มีเรื่องราวชีวิตที่น่าสนใจ และเต็มไปด้วยขวากหนาม ตั้งแต่เป็นอดีตทหารเขมรแดง สู่ผู้นำในการสร้างชาติจากเถ้าถ่านสงคราม และก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของการเมืองกัมพูชา
ใช่ค่ะ เราจะเจาะลึกตั้งแต่ภูมิหลังชีวิตที่เรียบง่าย การเข้าร่วมขบวนการเขมรแดง การตัดสินใจหันหลังกับอุดมการณ์สุดโต่ง การลี้ภัย การกลับมาพร้อมกองทัพเวียดนาม และการค่อยๆ สร้างฐานอำนาจ จนกลายเป็นผู้คุมบังเหียนประเทศมานานกว่า สามสิบแปด ปี และแม้ในปัจจุบันท่านจะลงจากตำแหน่งนายกแล้ว แต่ก็ยังคงมีอิทธิพลอย่างมหาศาลค่ะ
เตรียมตัวให้พร้อมนะครับสำหรับการเดินทางอันยาวนานและเต็มไปด้วยเรื่องราวชวนให้คิดในค่ำคืนนี้ กับเรื่องเล่าก่อนนอนที่จะพาคุณไปทำความรู้จักกับฮุนเซน ในแบบที่คุณไม่เคยได้ยินมาก่อน คุณฝนครับ เรามาเริ่มต้นเรื่องราวของฮุนเซนจากจุดเริ่มต้นกันก่อนนะครับ เพื่อให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจถึงพื้นเพที่หล่อหลอม ให้เขากลายเป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์กัมพูชา
ค่ะคุณโอ๊ต ฮุนเซนมีชื่อเดิมว่าฮุนบุญเนา เกิดเมื่อวันที่ สี่ เมษายน พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ในหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อเปียงทะโม อำเภอสตึงตรัง จังหวัดกำปงจาม ซึ่งอยู่ทางตะวันออกของกัมพูชา ไม่ไกลจากชายแดนเวียดนามมากนักค่ะ
สภาพแวดล้อมในช่วงวัยเด็กของเขาเป็นอย่างไรครับ
ฮุนเซนมาจากครอบครัวชาวนาชนบทที่ยากจนค่ะ เป็นลูกคนที่ สาม จาก หก คน เขาได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานในวัดและโรงเรียนชนบท ไม่ได้มีโอกาสเรียนสูงๆ เหมือนกับผู้นำเขมรแดงคนอื่นๆ ที่ส่วนใหญ่ไปเรียนในฝรั่งเศส
นี่คือจุดที่น่าสนใจนะครับคุณฝน คือเขาไม่ได้มาจากชนชั้นปัญญาชน ที่ได้รับการศึกษาจากต่างประเทศเหมือนกับโพลพอตหรือเอียงซารี แต่เป็นคนธรรมดาจากชนบท
ใช่ค่ะ และนี่อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เขาเข้าใจหัวอกของประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศ ที่เป็นชาวนาและอยู่ในชนบทมากกว่าผู้นำเขมรแดงสายปัญญาชน ที่ไปรับอิทธิพลคอมมิวนิสต์จากฝรั่งเศสค่ะ
แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาตัดสินใจเข้าร่วมขบวนการเขมรแดงครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่กัมพูชากำลังเผชิญกับความวุ่นวายทางการเมืองอย่างหนัก
จุดเปลี่ยนสำคัญคือช่วงปีพศ สองพั พันห้าร้อยสิบสาม ค่ะ เมื่อนายพลลอนโนทำการรัฐประหารโค่นล้มสมเด็จพระนโรดมสีหนุ ซึ่งขณะนั้นสมเด็จสีหนุถูกมองว่าเป็นผู้นำที่เป็นกลาง แต่การรัฐประหารครั้งนั้นทำให้สถานการณ์ในประเทศสับสนวุ่นวายอย่างมาก และสหรัฐอเมริกาก็เข้ามาแทรกแซงในกัมพูชามากขึ้น โดยเฉพาะการทิ้งระเบิดใส่พื้นที่ตามแนวชายแดนเวียดนามกัมพูชา เพื่อสกัดเส้นทางลำเลียงกำลังพลและอาวุธของเวียดกงค่ะ
การทิ้งระเบิดของสหรัฐนี่เอง ที่ผลักดันให้ประชาชนจำนวนมากที่ได้รับผลกระทบ เข้าร่วมกับขบวนการเขมรแดง ที่ประกาศตัวว่าต่อต้านระบอบลอนนอและอเมริกาใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะคุณโอ๊ต ฮุนเซนในวัยหนุ่มเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ด้วยความที่ครอบครัวได้รับผลกระทบจากการทิ้งระเบิด และด้วยความรู้สึกชาตินิยม ต้องการปลดปล่อยประเทศจากอิทธิพลต่างชาติ เขาจึงตัดสินใจเข้าร่วมกับกองทัพปลดปล่อยชาติกัมพูชาประชาธิปไตย ซึ่งก็คือปีกกองกำลังของเขมรแดงนั่นเองค่ะ ในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสาม ขณะที่เขามีอายุเพียง สิบแปด ปีเท่านั้น
การเข้าร่วมกับเขมรแดงในเวลานั้นสำหรับคนหนุ่มสาวในชนบทที่ได้รับผลกระทบจากสงคราม คงเป็นทางเลือกที่ดูเหมือนจะถูกที่สุดในสายตาเขาใช่ไหมครับ เพราะเขมรแดงประกาศตัวว่าเป็นผู้กอบกู้ชาติ
ดิฉันก็คิดแบบนั้นค่ะคุณโอ๊ต ในช่วงแรกเขมรแดงยังไม่ได้แสดงด้านที่โหดเหี้ยมออกมา และยังได้รับความนิยมจากประชาชนที่เบื่อหน่ายกับการคอร์รัปชันและความวุ่นวายของรัฐบาลลอนโน ฮุนเซนเริ่มต้นจากการเป็นทหารธรรมดา และด้วยความมุ่งมั่นและไหวพริบ เขาก็ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้บัญชาการร้อยอย่างรวดเร็ว
เขาใช้ชื่อจัดตั้งว่าหุ่นในช่วงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ในช่วงที่เขาอยู่ในเขมรแดง เขาเริ่มใช้ชื่อจัดตั้งว่าฮุน และต่อมาเมื่อเขาขึ้นมาเป็นผู้นำ เขาก็ได้เพิ่มชื่อเซนเข้าไปเพื่อเป็นสิริมงคลภายหลัง ชีวิตของเขาในเขมรแดงเต็มไปด้วยการสู้รบ เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสหลายครั้ง รวมถึงการสูญเสียดวงตาข้างซ้าย ในการรบเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบแปด ก่อนที่เขมรแดงจะยึดพนมเปญได้ไม่นาน
การสูญเสียดวงตานี่เป็นบาดแผลทางกายภาพที่ยังคงอยู่กับเขาจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ
ใช่ค่ะคุณโอ๊ต และในช่วงที่เขารักษาตัวอยู่ เขาได้พบกับบุญราณี ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นภรรยาคู่ชีวิตของเขา การเข้าสู่เขมรแดงของฮุนเซน สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของช่วงเวลาในประวัติศาสตร์กัมพูชา ที่คนต้องเลือกว่าจะอยู่ฝ่ายไหน ในสถานการณ์ที่ไม่มีทางเลือกที่ดีที่สุดเลยค่ะ
ผมว่านี่คือจุดที่น่าคิดนะครับว่า คนที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์โลกคนหนึ่ง กลายมาเป็นผู้ที่สร้างชาติขึ้นมาใหม่ในภายหลัง คุณฝนครับ หลังจากที่ฮุนเซนเข้าร่วมกับเขมรแดง ในที่สุดเขมรแดงก็สามารถยึดอำนาจ และเปลี่ยนแปลงกัมพูชาได้อย่างสิ้นเชิงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุณโอ๊ต ในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พศ สองพันห้า ห้าร้อยสิบแปด กองกำลังเขมรแดงสามารถยึดกรุงพนมเปญได้สำเร็จ และเข้าปกครองกัมพูชาในนามของกัมพูชาประชาธิปไตย ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศนี้
เป็นช่วงเวลาที่น่าสะเทือนใจมากเลยนะครับ ที่พวกเขาพยายามจะสร้างสังคมในอุดมคติของตัวเอง แต่กลับกลายเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ครั้งใหญ่
ถูกต้องค่ะ เมื่อเขมรแดงขึ้นสู่อำนาจ พวกเขาได้พยายามสร้างสังคมคอมมิวนิสต์ที่บริสุทธิ์ โดยมีเป้าหมายที่จะยกเลิกระบบชนชั้นทั้งหมด และฟื้นฟูประเทศให้กลับไปเป็นสังคมเกษตรกรรมบริสุทธิ์แบบยุคกลาง โดยปราศจากอิทธิพลตะวันตก ความเจริญทางวัตถุ หรือแม้กระทั่งทรัพย์สินส่วนตัว
คือพวกเขาถึงขนาดสั่งอพยพประชาชนออกจากเมือง เพื่อบังคับให้ไปใช้ชีวิตในชนบทและทำงานในไร่นาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นี่คือหนึ่งในนโยบายที่โหดเหี้ยมที่สุดของเขมรแดงเลยก็ว่าได้ คือการอพยพผู้คนออกจากเมืองสู่ชนบท ประชาชนหลายล้านคนถูกบังคับให้ออกจากบ้านเรือน ทิ้งทรัพย์สิน และเดินเท้าไปสู่ฟาร์มและทุ่งนาในชนบท ท่ามกลางความอดอยาก โรคภัยไข้เจ็บ และการทรมาน
แล้วฮุนเซน ซึ่งในขณะนั้นเป็นทหารเขมรแดง อยู่ในระดับผู้บังคับการกองพัน ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับสูงพอสมควร มีส่วนร่วมในนโยบายเหล่านี้อย่างไรบ้างครับ
ในช่วงแรกฮุนเซนก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบนะคะ ในฐานะทหารที่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของอังกา ซึ่งเป็นชื่อที่เขมรแดงใช้เรียกคณะผู้นำสูงสุด ที่นำโดยพอพอต นวลเจีย เอียงซารี และเขียวสัมพันธ์ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความโหดเหี้ยมของระบบเขมรแดงก็ปรากฏชัดขึ้น เขาเริ่มเห็นความผิดปกติและไร้มนุษยธรรมของนโยบายต่างๆ
ความโหดเหี้ยมของระบบเขมรแดง คือจุดที่ทำให้เขาตัดสินใจหันหลังกับเขมรแดงครับ
จุดแตกหักสำคัญของฮุนเซน และกลุ่มทหารเขมรแดงสายตะวันออกคนอื่นๆ คือ เมื่อพอพอตและนวลเจีย เริ่มกวาดล้างและสังหารสมาชิกเขมรแดงที่ไม่บริสุทธิ์ หรือผู้ที่ถูกสงสัยว่ามีความจงรักภักดีต่อเวียดนาม หรือไม่เห็นด้วยกับแนวทางของผู้นำสูงสุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกวาดล้างครั้งใหญ่ในเขตตะวันออก ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ฮุนเซนและกลุ่มของเขาประจำการอยู่
แสดงว่าฮุนเซนและเพื่อนร่วมอุดมการณ์ของเขาไม่ได้ถูกฆ่าเพราะทรยศ แต่ถูกฆ่าเพราะผู้นำไม่ไว้วางใจ และมองว่าเป็นภัยคุกคามใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เมื่อชีวิตของเขาตกอยู่ในอันตราย ฮุนเซน และผู้บัญชาการเขมรแดงคนอื่นๆ เช่น เจียซิม และเฮงสำริน จึงตัดสินใจหลบหนีข้ามชายแดนไปเวียดนาม ในเดือนมิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ เพื่อขอความช่วยเหลือจากเวียดนามให้โค่นล้มระบอบพอพอต
นี่คือการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่เปลี่ยนเส้นทางชีวิตของเขาและอนาคตของกัมพูชาเลยนะครับ
ใช่ค่ะคุณโอ๊ต ในเวลานั้นฮุนเซนอยู่ในสภาพสิ้นหวัง สูญเสียทุกสิ่ง เขาเคยกล่าวว่า ถ้าเราไม่หนีเราก็จะตาย การตัดสินใจครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความกล้าหาญและความเด็ดขาดของเขา ที่เลือกที่จะต่อสู้เพื่อความอยู่รอด และเพื่อยุติความโหดร้ายในประเทศของเขาเอง
การที่เขมรแดงฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนชาติเดียวกันถึง หนึ่งจุดเจ็ด ถึง สอง ล้านคนในช่วงเวลาเพียง สี่ ปี สองห้าหนึ่งแปด ถึง สองห้าสองสอง ถือเป็นอาชญากรรมที่เลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยนะครับคุณฝน
ใช่ค่ะคุณโอ๊ต และการที่ฮุนเซนตัดสินใจหันหลังให้กับระบบนั้น ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลส่วนตัวหรือเหตุผลทางอุดมการณ์ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากผู้นำเขมรแดงคนอื่นๆ และเป็นจุดเริ่มต้นของบทบาทใหม่ในชีวิตเขาค่ะ
ผมว่ามันน่าคิดนะครับว่าคนเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่เคยเป็น ไปเป็นอีกสิ่งหนึ่งได้ถึงขนาดนี้ได้อย่างไร คุณฝนครับ หลังจากที่ฮุนเซนและพรรคพวกหนีไปเวียดนามแล้ว พวกเขาได้รับการสนับสนุนจากเวียดนามอย่างไรบ้างครับ
ค่ะคุณโอ๊ต เวียดนามซึ่งในขณะนั้นมีความขัดแย้งกับเขมรแดงอย่างรุนแรงอยู่แล้ว เนื่องจากปัญหาชายแดน และการที่เขมรแดงโจมตีชาวเวียดนามตามแนวชายแดน จึงให้การสนับสนุนกลุ่มของฮุนเซน เจียซิม และเฮงสำรินอย่างเต็มที่ พวกเขาได้จัดตั้ง แนวร่วมสามัคคีเพื่อการกอบกู้ชาติกัมพูชาขึ้น โดยมีเฮงสำรินเป็นประธาน
นี่คือจุดเริ่มต้นของการบุกกัมพูชาของเวียดนามใช่ไหมครับ ซึ่งในขณะนั้นถูกมองว่าเป็นการรุกรานจากต่างชาติ
ใช่ค่ะ ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เวียดนามได้ส่งกองทัพขนาดใหญ่บุกเข้ากัมพูชาอย่างรวดเร็ว โดยมีกองกำลังของแนวร่วมสามัคคีเพื่อการกอบกู้ชาติกัมพูชาเข้าร่วมด้วย และในวันที่ เจ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ก็สามารถยึดกรุงพนมเปญได้สำเร็จ และโค่นล้มระบอบกัมพูชาประชาธิปไตยของเขมรแดงลงได้
แสดงว่าฮุนเซนกลับมาในฐานะผู้ปลดปล่อยจากระบอบเขมรแดงใช่ไหมครับ
ในมุมมองของชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ใช่ค่ะ เขาและพรรคพวกถูกมองว่าเป็นผู้ที่ช่วยชีวิตพวกเขาจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของเขมรแดง และหลังจากการยึดพนมเปญ รัฐบาลใหม่ที่ได้รับการสนับสนุนจากเวียดนาม ก็ถูกจัดตั้งขึ้นในชื่อสาธารณรัฐประชาชนกัมพูชา
แล้วฮุนเซนได้รับตำแหน่งอะไรในรัฐบาลใหม่นี้ครับ
ฮุนเซนได้รับตำแหน่งสำคัญอย่างรวดเร็วค่ะ ในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เขาได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศของรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชน ซึ่งถือเป็นตำแหน่งสำคัญที่ทำให้เขามีบทบาทในการติดต่อกับต่างประเทศ และสร้างความชอบธรรมให้กับรัฐบาลใหม่ที่ยังไม่ได้รับการยอมรับจากนานาชาติมากนัก
นี่คือช่วงเวลาที่กัมพูชายังคงอยู่ในภาวะสงครามกลางเมืองใช่ไหมครับ เพราะเขมรแดงยังไม่ได้ถูกกำจัดไปอย่างสิ้นเชิง และยังมีการก่อกบฏอยู่
ถูกต้องค่ะ แม้เขมรแดงจะพ่ายแพ้และถอยร่นไปตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา แต่พวกเขาก็ยังคงได้รับการสนับสนุนจากจีน สหรัฐอเมริกา และบางประเทศในอาเซียนที่ต่อต้านเวียดนาม ทำให้สงครามกลางเมืองยังคงดำเนินต่อไปอีกหลายปี ระหว่างรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชน กัมพูชา กับรัฐบาลประชาธิปไตยกัมพูชา ที่ประกอบด้วยเขมรแดง กลุ่มสีหนุ และกลุ่ม เค เอ็น แอล เอฟ ของซอนซาน
แล้วฮุนเซนก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้อย่างไรครับ
ด้วยความสามารถในการบริหารและการเจรจาต่อรอง ฮุนเซนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีของสาธารณรัฐประชาธิปไตยเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ขณะที่เขามีอายุเพียง สามสิบสาม ปีเท่านั้น ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในผู้นำประเทศที่อายุน้อยที่สุดในโลกในขณะนั้น
การเป็นนายกตั้งแต่อายุยังน้อยนี่ แสดงว่าเขาต้องมีไหวพริบและความสามารถที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ใช่ค่ะคุณโอ๊ต และในช่วงที่ดำรงตำแหน่งนายก ฮุนเซนได้เริ่มดำเนินการปฏิรูปประเทศหลายด้าน เพื่อฟื้นฟูประเทศจากเถ้าถ่านสงครามกลางเมือง และสร้างความชอบธรรมให้กับรัฐบาลของตน โดยเฉพาะการพยายามเจรจาสันติภาพกับกลุ่มต่างๆ ที่ต่อต้านรัฐบาล
บทบาทของเขาในการเจรจาสันติภาพนี่เอง ที่นำไปสู่ข้อตกลงสำคัญใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ฮุนเซนมีบทบาทสำคัญในการเจรจาสันติภาพที่กรุงปารีส ซึ่งนำไปสู่ข้อตกลงสันติภาพปารีส ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ยุติสงครามกลางเมืองกัมพูชาอย่างเป็นทางการ และปูทางไปสู่การเลือกตั้งภายใต้การกำกับดูแลของสหประชาชาติ
โอ๊ตว่านี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของกัมพูชาเลยนะครับ ที่ประเทศเริ่มกลับมามีสันติภาพอีกครั้ง
ใช่ค่ะ และการที่ฮุนเซนยอมเข้าร่วมกระบวนการสันติภาพ และยอมให้มีการเลือกตั้งแบบพหุพรรคภายใต้ ยู เอ็น เนี่ย เป็นการแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการประนีประนอมของเขา เพื่อให้ประเทศกลับมาสงบ แม้ต้องแบ่งอำนาจกับฝ่ายตรงข้ามก็ตามค่ะ
ผมว่านี่คือช่วงเวลาที่เขาเริ่มสร้างฐานอำนาจที่มั่นคง และเป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศและต่างประเทศมากขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาค่อยๆ สร้างเครือข่ายอำนาจภายในพรรคประชาชน ซึ่งเป็นพรรคของเขาเอง และค่อยๆ ลดบทบาทของกลุ่มอื่นๆ ลงไปเรื่อยๆ จนในที่สุดก็กลายเป็นผู้คุมอำนาจเบ็ดเสร็จค่ะ
คุณฝนครับ หลังจากข้อตกลงสันติภาพปารีส กัมพูชาก็ได้มีการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ใช่ไหมครับ ซึ่งผลการเลือกตั้งก็ดูเหมือนจะไม่ได้เป็นไปตามที่ฮุนเซนคาดหวังไว้เสียทีเดียว
ใช่ค่ะคุณโอ๊ต ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก สหประชาชาติได้จัดการเลือกตั้งทั่วไปในกัมพูชา ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการเลือกตั้งอย่างแท้จริง และผลปรากฏว่าพรรคฟุนซินเปก ซึ่งนำโดยสมเด็จกรมพระนโรดมรณฤทธิ์ พระโอรสของสมเด็จสีหนุ ได้รับชัยชนะเหนือพรรคประชาชนกัมพูชาของฮุนเซนอย่างเหนือความคาดหมาย
นั่นหมายความว่าฮุนเซนควรจะหมดอำนาจไปแล้วใช่ไหมครับ
ตามหลักประชาธิปไตยแล้วใช่ค่ะคุณโอ๊ต แต่ด้วยความที่ฮุนเซนและพรรคประชาชนกัมพูชา ยังคงกุมกำลังทหารและอำนาจทางการเมืองที่สำคัญไว้ได้ พวกเขาจึงไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งโดยง่าย และมีการข่มขู่ว่าจะแยกประเทศออกเป็นสองส่วนหากไม่ได้รับการประนีประนอมค่ะ
ซึ่งนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลผสมในแบบที่เรียกว่านายกร่วมใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เพื่อหลีกเลี่ยงสงครามกลางเมืองครั้งใหม่ และด้วยแรงกดดันจากนานาชาติ จึงได้มีการจัดตั้งรัฐบาลผสม โดยมีนายกรัฐมนตรีสองคน
คือสมเด็จกรมพระนโรดมรณฤทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งและฮุนเซนเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สองค่ะ
ฟังดูแล้วน่าจะเป็นรัฐบาลที่ทำงานได้ยากมากเลยนะครับ เพราะต่างฝ่ายต่างก็มีฐานอำนาจและแนวคิดที่แตกต่างกัน
ใช่ค่ะคุณโอ๊ต ตลอดช่วงปีคศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ รัฐบาลผสมเต็มไปด้วยความขัดแย้งภายใน ความไม่ไว้วางใจ และการแย่งชิงอำนาจระหว่างสองพรรคใหญ่ ทำให้การบริหารประเทศเป็นไปอย่างไม่มีประสิทธิภาพ
แล้วฮุนเซนก้าวขึ้นมาเป็นนายกเดี่ยวได้อย่างไรครับ
จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะ เมื่อฮุนเซนตัดสินใจใช้กำลังทหารเข้ายึดอำนาจจากพรรคฟุนซินเปกอย่างเด็ดขาด มีการปะทะกันอย่างรุนแรงในกรุงพนมเปญทำให้สมเด็จกรมพระนโรดมรณฤทธิ์ต้องลี้ภัยออกนอกประเทศ
การทำรัฐประหารครั้งนี้สร้างความตกใจและถูกประณามจากประชาคมระหว่างประเทศอย่างกว้างขวางเลยนะครับ
ใช่ค่ะคุณโอ๊ต แต่ฮุนเซนก็ยืนยันว่าเป็นการกระทำเพื่อป้องกันตนเอง และเพื่อฟื้นฟูเสถียรภาพของประเทศ และหลังจากนั้นเขาก็ได้ยกเลิกตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งและก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนเดียวอย่างเบ็ดเสร็จนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ
การยึดอำนาจครั้งนี้ถือเป็นการรวมศูนย์อำนาจเบ็ดเสร็จไว้ที่ตัวเขา และพรรคประชาชนกัมพูชาอย่างแท้จริงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุณโอ๊ต และหลังจากนั้นฮุนเซนก็เริ่มดำเนินการปฏิรูปกองทัพ และระบบราชการ ให้ภักดีต่อพรรคประชาชนกัมพูชา และต่อตัวเขาโดยตรง เพื่อสร้างฐานอำนาจที่แข็งแกร่ง และป้องกันการถูกโค่นล้มในอนาคตค่ะ
แล้วเขาบริหารประเทศอย่างไรตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ
ตลอดระยะเวลาที่ฮุนเซนดำรงตำแหน่งนายกเดี่ยว เขาได้พยายามนำพากัมพูชาเข้าสู่การพัฒนาเศรษฐกิจ โดยเน้นการดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติ โดยเฉพาะจากจีน ทำให้กัมพูชามีการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว มีการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ถนนหนทาง และพัฒนาเมืองให้ทันสมัยขึ้น
แต่ในขณะเดียวกันก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชน การคอร์รัปชัน และการปราบปรามฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองอย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุณโอ๊ต กลุ่มสิทธิมนุษยชนและหลายประเทศตะวันตก มองว่าภายใต้การปกครองของฮุนเซน แม้ประเทศจะสงบและมีการพัฒนาเศรษฐกิจ แต่ก็แลกมาด้วยการจำกัดเสรีภาพในการแสดงออก การรวมตัวทางการเมือง และการปราบปรามฝ่ายค้านอย่างหนัก ทำให้ระบบการเมืองของกัมพูชาเป็นแบบพรรคเด่นนำ หรือบางคนก็เรียกว่าเผด็จการอ่อนๆค่ะ
ผมว่านี่คือมุมมองที่ซับซ้อนนะครับ ด้านหนึ่งเขานำพากัมพูชาให้พ้นจากสงครามกลางเมือง และพัฒนาเศรษฐกิจ แต่อีกด้านหนึ่งก็แลกมาด้วยการบีบพื้นที่ประชาธิปไตย
ใช่ค่ะคุณโอ๊ต ดิฉันก็คิดว่ามันเป็นภาพที่ยากจะตัดสินว่าดีหรือไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ สำหรับประชาชนบางคน ความสงบสุขและการมีกินมีใช้สำคัญกว่าเสรีภาพทางการเมือง แต่สำหรับนักประชาธิปไตย มันคือการถอยหลังลงคลองค่ะ
คุณฝนครับ แม้ในปัจจุบันสมเด็จฮุนเซนจะลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้ว แต่ดูเหมือนว่าอิทธิพลของท่านยังคงอยู่และอาจจะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุณโอ๊ต นี่คือจุดที่น่าสนใจและซับซ้อนที่สุดในบทบาทปัจจุบันของฮุนเซน ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฮุนเซนได้ประกาศลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการ และส่งไม้ต่อให้กับพลเอกฮุนมาเนต บุตรชายคนโตของเขา
การส่งมอบอำนาจให้กับบุตรชายคนนี้ถูกมองว่าเป็นการสืบทอดอำนาจใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุณโอ๊ต และฮุนเซนเองก็ไม่ได้หายไปไหน เขายังคงดำรงตำแหน่งสำคัญ คือประธานพรรคประชาชนกัมพูชา ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลที่คุมอำนาจเบ็ดเสร็จ และล่าสุดในวันที่ สาม เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขาก็ได้รับเลือกให้เป็นประธานวุฒิสภา ซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดทางการเมืองในทางปฏิบัติรองจากพระมหากษัตริย์ค่ะ
นั่นหมายความว่าเขายังคงเป็นผู้กุมอำนาจและมีอิทธิพลสูงสุดในกัมพูชา แม้จะไม่ได้เป็นนายกแล้วตาม
ถูกต้องเลยค่ะคุณโอ๊ต บทบาทของเขาในฐานะประธานพรรคและประธานวุฒิสภาทำให้เขายังคงเป็นผู้นำสูงสุดในเงา de facto leader หรือผู้กำกับอยู่เบื้องหลัง behind the scenes director ของรัฐบาลฮุนมาเนต ทุกนโยบายสำคัญยังคงต้องผ่านการเห็นชอบจากเขา
คุณฝนคิดว่าการสืบทอดอำนาจแบบนี้จะส่งผลต่ออนาคตทางการเมืองของกัมพูชาอย่างไรบ้างครับ
ดิฉันมองว่าในระยะสั้นการสืบทอดอำนาจนี้จะสร้างความต่อเนื่องและเสถียรภาพให้กับระบอบการปกครองของพรรค พรรคประชาชนกัมพูชา เพราะอำนาจยังคงอยู่ในมือของตระกูลฮุนและเครือข่ายเดิม แต่ในระยะยาวอาจจะเกิดคำถามถึงการพัฒนาประชาธิปไตยและการเปิดพื้นที่ทางการเมืองค่ะ
คือคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ หรือฝ่ายค้านอาจจะมองว่านี่เป็นการปิดกั้นโอกาสในการมีส่วนร่วมทางการเมืองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ และการที่ฮุนมาเนตซึ่งเป็นคนหนุ่มที่ได้รับการศึกษาจากต่างประเทศ เข้ามาเป็นผู้นำ ก็ทำให้เกิดความคาดหวังว่ากัมพูชาจะเปิดกว้างมากขึ้น แต่ด้วยอิทธิพลของฮุนเซนที่ยังคงอยู่ ก็ทำให้ต้องจับตาดูว่าฮุนมาเนตจะสามารถสร้างพื้นที่ให้กับตัวเอง และนำพากัมพูชาไปในทิศทางที่แตกต่างจากบิดาได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
แล้วในเวทีระหว่างประเทศ อิทธิพลของฮุนเซนยังคงอยู่มากน้อยแค่ไหนครับ
แม้จะลงจากตำแหน่งนายกแล้ว แต่ความสัมพันธ์ส่วนตัวและเครือข่ายที่ฮุนเซนสร้างไว้ตลอดหลายทศวรรษยังคงแข็งแกร่ง โดยเฉพาะกับจีน กัมพูชาภายใต้การนำของฮุนเซน ได้กระชับความสัมพันธ์กับจีนอย่างลึกซึ้ง ทำให้จีนกลายเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ที่สุด และผู้สนับสนุนหลักของกัมพูชา ทางด้านเศรษฐกิจและการทหาร
นั่นหมายความว่าอิทธิพลของจีนในกัมพูชาก็ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ และนี่คือมรดกสำคัญของฮุนเซน ที่ส่งผลต่อภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคนี้ โดยเฉพาะประเด็นความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกา และประเทศตะวันตกที่พยายามจะถ่วงดุลอำนาจกับจีน ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
คุณฝนคิดว่าอะไรคือมรดกที่สำคัญที่สุดที่ฮุนเซนทิ้งไว้ให้กับกัมพูชาครับ
ดิฉันคิดว่ามรดกที่สำคัญที่สุดคือ สันติภาพและเสถียรภาพค่ะ ไม่ว่าเราจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับวิธีการของเขา แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่า เขานำพากัมพูชาให้พ้นจากความขัดแย้ง และสงครามกลางเมืองที่ยาวนาน และสามารถรักษาเสถียรภาพทางการเมืองได้นานหลายทศวรรษก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตาม มรดกอีกด้านหนึ่งก็คือ การบีบพื้นที่ประชาธิปไตย และการรวมศูนย์อำนาจ ซึ่งเป็นสิ่งที่กัมพูชาต้องหาทางจัดการต่อไปค่ะ
โอ๊ตว่านี่แหละคือความซับซ้อนของบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์หลาย ๆ คนนะครับ ที่มีทั้งด้านที่น่าชื่นชม และด้านที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์
คุณฝนครับ เราคงหนีไม่พ้นที่จะพูดถึงบทบาทของฮุนเซน ในประเด็นความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาใช่ไหมครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีปราสาทเขาพระวิหาร
ใช่ค่ะคุณโอ๊ต ฮุนเซนมีบทบาทสำคัญ และเป็นผู้นำที่ใช้ท่าทีแข็งกร้าวในหลาย ๆ ครั้ง เมื่อเกิดความขัดแย้งกับไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีของปราสาทเขาพระวิหารค่ะ
ช่วงที่ความขัดแย้งเรื่องเขาพระวิหารปะทุขึ้นอย่างรุนแรง เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ฮุนเซนเป็นนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาอยู่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ และเขามีบทบาทสำคัญในการผลักดันให้มีการยื่นคำร้องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ศาลโลก เพื่อขอให้ตีความคำพิพากษาเดิม เกี่ยวกับปราสาทเขาพระวิหารอีกครั้งในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งนำไปสู่การปะทะกันอย่างรุนแรงตามแนวชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา
เขาใช้ประเด็นเขาพระวิหารในการปลุกกระแสชาตินิยมในประเทศด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ฮุนเซนเป็นผู้นำที่เชี่ยวชาญในการใช้ประเด็นชาตินิยม เพื่อรวมชาติ และสร้างความชอบธรรมให้กับตนเองและรัฐบาล การอ้างสิทธิเหนือปราสาทเขาพระวิหาร ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สำคัญของวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ของโบราณ เป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ ในการรวมใจประชาชนชาวกัมพูชาให้สนับสนุนรัฐบาลของเขาค่ะ
ท่าทีของเขาต่อประเทศไทยในช่วงนั้นค่อนข้างแข็งกร้าวและไม่ยอมอ่อนข้อใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีการใช้คำพูดที่รุนแรง และแสดงท่าทีไม่ประนีประนอมหลายครั้ง ซึ่งทำให้ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาอยู่ในช่วงที่ตึงเครียดที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ และการที่เขาเลือกที่จะนำเรื่องขึ้นศาลโลกอีกครั้ง ก็แสดงให้เห็นถึงความเด็ดขาดของเขา ในการปกป้องสิ่งที่เขาเชื่อว่าเป็นสิทธิอันชอบธรรมของกัมพูชาค่ะ
แล้วในประเด็นความขัดแย้งอื่นๆ เช่น พื้นที่ทับซ้อนทางทะเล หรือปัญหาชายแดนตามจุดต่างๆ เขาเองก็มีบทบาทในรักษาผลประโยชน์ของกัมพูชาอย่างเต็มที่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลที่มีศักยภาพด้านพลังงาน หรือปัญหาการปักปันเขตแดนตามจุดต่างๆ ฮุนเซนจะมีท่าทีที่แน่วแน่ในการเจรจา เพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์สูงสุดของกัมพูชาเสมอ เขาเป็นนักการเมืองที่อ่านเกมขาด และรู้ว่าจะใช้สถานการณ์ต่างๆ ให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศ และต่อสถานะอำนาจของตนเองได้อย่างไร
คุณฝนคิดว่าแนวทางการเมืองของฮุนเซนในการจัดการความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะกับไทยเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ดิฉันคิดว่าฮุนเซนเป็นผู้นำที่มุ่งเน้นผลประโยชน์แห่งชาติเป็นสำคัญ เขายินดีที่จะใช้ความแข็งกร้าวเมื่อจำเป็น แต่ก็พร้อมที่จะประนีประนอม เมื่อเห็นว่ามีทางออกที่เป็นประโยชน์ร่วมกันได้เช่นกัน เขามีความสามารถในการปรับตัวและใช้กลยุทธ์ที่หลากหลาย เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ซึ่งเป็นลักษณะของนักการเมืองที่ผ่านสมรภูมิมาอย่างโชกโชนค่ะ
ผมว่าเขาเป็นคนที่เข้าใจถึงพลังของชาตินิยม และใช้มันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากเลยนะครับ ในบริบทของการเมืองกัมพูชา
ใช่ค่ะคุณโอ๊ต และแม้ว่าตอนนี้เขาจะลงจากตำแหน่งนายกแล้ว แต่ประสบการณ์และบารมีของเขายังคงเป็นปัจจัยสำคัญที่จะส่งผลต่อแนวทางต่างประเทศของกัมพูชา รวมถึงความสัมพันธ์กับไทยในอนาคตด้วยค่ะ
คุณผู้ฟังครับ ตลอดรายการที่ผ่านมา เราได้เจาะลึกเรื่องราวชีวิต และการเดินทางทางการเมืองอันน่าทึ่งของสมเด็จฮุนเซน บุคคลที่ได้ชื่อว่า มังกรแห่งแม่โขง ผู้ที่ได้เปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของกัมพูชาไปตลอดกาล
เราได้เห็นตั้งแต่ชีวิตวัยเยาว์ที่ยากจน การตัดสินใจที่กล้าหาญในการเข้าร่วมและหันหลังให้กับเขมรแดง การกลับมาพร้อมกองทัพเวียดนามเพื่อปลดปล่อยประเทศ และการค่อยๆ สร้างฐานอำนาจ จนก้าวขึ้นเป็นผู้นำที่ครองอำนาจยาวนานที่สุดของโลก
ชีวิตของเขาสะท้อนให้เห็นถึงความผันผวนทางการเมืองของกัมพูชา ในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ ยี่สิบ และต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตั้งแต่สงครามเย็นไปจนถึงการพัฒนาเศรษฐกิจในยุคโลกาภิวัตน์
และแม้ว่าจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงวิธีการรวมศูนย์อำนาจ และปัญหาด้านสิทธิมนุษยชน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าฮุนเซนได้นำพากัมพูชาให้พ้นจากสงครามกลางเมืองที่ยาวนาน สู่ยุคสมัยที่มีสันติภาพ และมีการพัฒนาทางเศรษฐกิจอย่างเห็นได้ชัด
ผมว่าฮุนเซนเป็นบุคคลที่ซับซ้อนและเข้าใจยากนะครับ มีทั้งด้านของผู้กอบกู้และผู้กดขี่อยู่ในตัวคนเดียวกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองจากมุมไหน
ใช่ค่ะคุณโอ๊ต และไม่ว่าเราจะมองเขาในแง่มุมใดก็ตาม เรื่องราวชีวิตของเขาก็เป็นบทเรียนสำคัญทางประวัติศาสตร์ ที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น การเอาตัวรอด และความสามารถในการปรับตัวของมนุษย์ ในสถานการณ์ที่ยากลำบากค่ะ
คุณผู้ฟังคงได้ภาพที่ชัดเจนขึ้นเกี่ยวกับบุคคลที่ชื่อฮุนเซน และประวัติศาสตร์ของกัมพูชาในช่วงเวลาที่สำคัญนี้นะครับ
หวังว่าเรื่องเล่าก่อนนอนในค่ำคืนนี้ จะช่วยให้คุณผู้ฟังได้รับความรู้ ความเพลิดเพลิน และหลับฝันดีนะคะ
คืนนี้ผมและคุณฝนขอลาคุณผู้ฟังทุกท่านไปก่อนนะครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ